Yeah. Came at 17. Damn.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะน้องๆนะคะนักการตลาดรุ่นใหม่นะคะจากสำนักงานพัฒนาชุมชนนะคะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่พุทธสถานภูปอค่ะอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะซึ่งเป็นสถานท่องเที่ยวนะคะชุมชนนวัดวิถีนะคะที่ชาวกาฬสินธุ์จะต้องมากราบไหว้บูชากันนะคะเดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
พุทธสถานภูปอ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปโบราณปางไสยาสน์ ฝีมือช่างจากสมัยทวารวดี จำหลักอยู่บนหน้าผาสององค์ อายุประมาณ 1,500 ปี เป็นภาพสลักอยู่บนผาหินต่างระดับกัน เป็นที่เคารพบูชาของชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ ต่อมานะคะ องค์ที่สองประดิษฐานอยู่บนผนังหินใต้เพิงผา ซึ่งเรานะคะจะต้องขึ้นบันไดไปอีก 462 ขั้นค่ะ และแล้วเราก็มาถึงองค์ที่สองแล้วนะคะ ที่ประดิษฐานอยู่บนผนังหินใต้เพิงผา เกือบถึงยอดเขาสูงจากพื้นดินด้านล่างนะคะ ประมาณ 80 เมตรนะคะ และนี่คือการไหว้อธิษฐานขอพรให้สำเร็จ ถ้าสำเร็จจะยกหินขึ้น แต่ถ้าไม่สำเร็จตามที่ขอหินก็จะหนัก อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เดินขึ้นต่อไปอีกนิดเดียวนะคะ ก็จะเป็นจุดชมวิวค่ะ และนี่ก็เป็นจุดชมวิวบนเขาภูปอ ยอดเขาสูง 336 เมตร จากระดับทะเลปานกลาง หรือสูง 94 เมตร จากพื้นดินด้านล่าง เราสามารถปีนบนโขดหินเพื่อนั่งพักชมวิว ดื่มด่ำบรรยากาศชมเมืองกาฬสินธุ์และถ่ายรูปได้นะคะ แต่ถ้าเป็นฤดูฝนระวังลื่นด้วยนะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ กาฬสินธุ์มีดีกว่าที่คิดค่ะ